สรุปมาให้แล้วค่ะแม่แม่
10 ข้อต้องรู้ก่อนมาเที่ยวสวนสนุก Meland
สวนสนุกอยู่ที่ไหน
ราคาเท่าไรเล่นได้กี่ชั่วโมง
รวมอยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะ
เมื่อพร้อมแล้วไปกันเลย Meland ตั้งอยู่ที่สยามพารากอนชั้นส่วนค่าบัตรรีบเลยตอนนี้แม่เลือกเลยว่าจะเข้า
5 แม่
3 ชั่วโมงหรือ all day
ราคา 3 ชั่วโมงเด็กบวกผู้ใหญ่อยู่ที่ 1,380 บาท
แนะ
ทั้งวันเล่นแบบจุกๆ เด็กบวกผู้ใหญ่อยู่ที่ 2,060 เปิดปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์
บาท
10 โมงถึง 3 ทุ่มส่วนวันจันทร์บ่ายโมงถึง 3 ทุ่ม
เครื่องเล่นมีทั้งหมด 7 โซนใหญ่ 39 โซนย่อย
โอ้โห บริเวณกว้างมากเวอร์
พ่อแม่เตรียมใจมาให้พร้อมเลยค่ะสาวต้องห้ามพลาดโซนปราสาทแต่งหน้าแต่งตัวเป็นแนะนำเลยเล่นโซนล่างให้ครบแล้วค่อยขึ้นไปโซนด้านบนข้อที่
ลูก เจ้าหญิง ข้อ
7 แล้วนะโซนจะมีพี่
ทุก
staff ดูแลความปลอดภัยโซนพักผ่อนสำหรับเด็กเล็กห้องน้ำสำหรับครอบโซนแม่และเด็กโซนอาหารเครื่องดื่มเกอร์ไว้เก็บสัมภาระสำหรับ
มีโซน ครัว ตู้ล็อก ห้อง
baby ก็มีอันนี้คือดีมากที่ขาดไม่ได้คือเครื่องนวดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ 8 ไปเลยอย่ารอช้าสามารถซื้อบัตรได้ที่เว็บไซต์ของมีแลนด์
และ ข้อที่ ข้อที่
9 พื้นที่กว้างทั้งหมด 5,000 ตารางเมตรสุดท้ายข้อมูลแน่นขนาดนี้ไปลุยกันเลยค่ะ
ข้อ Meland เปิดให้บริการแล้ววันนี้